ตามสัญญาเวลาใด พระเอกหนึ่งพลาญชัย เมืองเกินรอยบอกคอย แฟนตั้งต่อรอฟังเสียง ทางสำเนียงวาดฟอนศิลามอ่อนได้สำได้เดนอ และสิบนิ้วยอยกไว้ คำหาต่อหากมีผิด หวังแฟนแฟนมวล เม็ด ซอยอภัยบอดไล เว้น ยังอยากเห็น อยากเจอหน้า แฟนก็ไม่อย่าไล่ลา ให้วางเมืองบ่มีโม โอ้ยแฟนเอ้ย หมายหัวใจอยากมา โย มีบนินแนบไว้ ในความชายให้จื้อจำได้น้อง และใส่เลืองเลืองคือจังน้ำอยู่ในทาวาลีหลวง ความหักห่วงจากแฟนๆส่งมาไล่เรามาของ บอกเคยมองไปทางลายมันอบอุ่นละนุ่นหัวใจ ในความใจบ่ลืมง่าย แฟนเอ่ยแฟน หักคือเก่าเด้อหลายหลายจำความหมายที่บอกเกิด ทุกวัน เมื่อ บ่ห่างลาเดโน โอ้ย แฟนแฟนเอ่ย สุนทรขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจงมีแก่พวกเจ้าลูกๆทุกคน
หม่อมฉันก็ขอถวายสังฆทานเพคะเด็ดพ่อเด็ดแม่
โอ้ย มึงสิมาถวายสังฆทานอย่างอีแหล่เดี๋ยวนี้นะ
เนาะ
นี่ไง
เอ้าว่าแต่ว่ามาอุดรยามใดมันคือเว้าเร็วแท้แหล่
ข้างบนเขาสั่งมา
เอ้าสั่งมาว่าจังไหนอ่ะ
เขาสั่งแบบนี้ละเอ้ย
สั่งว่าจังไหนคะ วะไปจำจะไม่เป็นยัง
ยามพ่อมึงตีกูไอตัวนี้
บอกกล้า
บ่
นี่ละไอจังหวัดเลยเคยเห็นปะ
บ่ หม่อมฉันถวายบังคมไปค่ะเด็ดพ่อเด็ดแม่
ข้าพเจ้าอมาตย์สอนอมาตย์จุยและมหาดเล็กแขกก็ขอถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
เฮ้ยเสียงรอเถอะ
สุนทรเอ้ยลูกหลาน
พระเจ้าค่ะ
พร้อมทั้งน้องและอามาตย์ทั้งหลาย ขึ้นฟอพอกับแม่สิมีเรื่องปรึกษาเด้อลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่ มีเรื่องอย่างสิปรึกษากับสุนทรกับน้องๆเนาะพระเจ้าค่ะ
คือจังสีดอกสุนทรเอ่ย สุมือสุวรรณนะ พอกับแม่ได้ออกไปเยี่ยมเยี่ยมไพฟ้าประชานาราชอยู่บริขาด แต่ว่าเมื่อนี้นะ พออยากให้เจ้าพร้อมทั้งน้องๆและก็อามาตย์ให้ขุนทั้งหลาย
เจ้าค่ะ
ออกไปเยี่ยมเยียนไพฝ่าประชานาราชแทนพอ ว่าเขาสิอยู่เย็นเป็นสุขหรือบ่สนอกลูก
พ่ออยู่นี่เสด็จพ่อเสด็จแม่เสสุนทรพร้อมกับน้องๆและอมาตย์ไทยขุนออกไปเยี่ยมเยียนไฟฟ้าประชานาราชแทนเสด็จพ่อเสด็จแม่เป็นบ่พระเจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้วลูกเลย
ถ้าเป็นอย่างสันสุนทรเองกับประคัดพระทัยของเสด็จพ่อเสด็จแม่ดอกพระเจ้าค่ะ
ลูกแม่เอ๋ย ในเมื่อพวกเจ้าสิออกเดินทางถูกๆคน
พระเจ้าค่ะ
แม่เสพรพวกเจ้าเดินทางปลอดภัยเด้อลูก
เนี่ย แม่เสียพอดแล้ว
พระเจ้าค่ะ
แม่จึงมีคำเว่า เพียงบางเบาเว้าต่อ สาธุพรทรงให้ไผสิต้องว่าทองถึง ทั้งพยาธิบาดหายไก่ห่างทางสิเดิน อย่ามีเขินติดขาระวังเดินดงดาว ไปดีเด้อเด้อเท้าสุนทรลูกชาย แม่ ขออย่าเข็นเว้นอย่าต้อง มารดาเจ้าได้ทรงหน ลูกแม่เอ๋ย
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ เอาละอามาตย์
พระเจ้าค่ะ
ก่อนพวกเขาจะออกเดินทาง ไปเตรียมเสบียงอาหารให้มันเรียบร้อยเด้อ
ได้เลยพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์สิไปเตรียมสิ่งของเตรียมสร้างเตรียมมาเพื่อเปลี่ยนพระนายองค์ชาติได้เสด็จพระเจ้าค่ะ
โอ้ยเอามาสอน
ดีขึ้นกัน
ยัง
มาล่ำยุคใดสมัยใดสิมาขี่สั่งขี่มาคือเก่าบ่ได้นะพี่คะ
บ่ขี่สร้างหิมาสิขี่หยังไม่น้อม
โอ้ ยคำผุนเริ่มมีตั้งขี่